ใครของกินอาหารใดช่วงนี้ได้ยังให้มันกิน ให้มันเติบโต
บอกให้ถอนยามมื้อเช้าฮะ ของมีแล้วบ่ถอน
โอ้ยหีแม่มึงตาย ยกโล่แล้วก็หลง
ยกโลโอ้เฮ็ดเป็นวงกลมติหม่องสี่แยกเห็นบ่เขาเฮ็ดไว้ให้เบิ่ง เออทางลูกลังหินแห่น่ะเขาเฮ็ดเป็นวงกลมเลย เออวัยรุ่นเขาเฮ็ด <laughs> หนักอีกแล้ว โอ้ย เอ้ย ช่วยซ้ำเติมเลยขนาด โอเคเดี๋ยวเดินไปถ่ายเราพอแล้ว กันอยู่นาเล่าพอแล้ว ทาง เจ้าพี่ ตัวน้ำปลาอยู่นาเล่าพอ ตัวนี้คล่องกว่านี่ เฮ้ยดิ
จับเลยใส่ ถ่ายอยู่บ่ติงนี่ให้สัก
มันไม่ได้ตีไหนเอาลองซ้ำมึงดู เอาเนี่ย จับ อันนี้เห็นมันกับโทรศัพท์หน่วยนี่มันสิบ่ค่อยสั่นปานใด มันสีแซมมันสิดีกว่าหน่วยนั้น หน่วยนั้นมันแจ้งแบบขาวครับว่า
มันค่าชื่อซัมนี่นะมาใส่
เออซ้ำนี่พอได้ซ้ำสิมันใส่เซลฟี่นั่นเฉพาะถ่ายเด้อแหละคันนั้นสิแบบอัน ถ่ายแบบอัน ภาพ
ได้แบบสูงเขาก็ตั้งมองสูง
เอออันนี้โอ้ยอันนี้สองอันถอยนอนซื้อตะกี้นะ ได้แล้วไป ทำงานตอนแดดๆแล้วมันม่วนคือยังนี่ แดดขนาดพี่น้องเอ้ยแดด แดดกระสู่ลมกระสู่ แดดฮ้อนแดดหนาวสู่อย่างเดียว มีหยัง ฮัลโหล ใครโทรมา วะ คือบ่โทรหาอีนางเนี่ยคือบ่โทรหาลูกเนี่ย ซานเซลพี่ ตัวไหนตัว เอาตัว30ก็พอบ่เกิน30ก็ยาแหละ ต้องเอาเกินหันดอก ไปลุย
ใช่
สาวหมวกแดงไปสิได้อะนะ
ทำงานตัวเนาะ
ทำงาน เงินหาก็ออกเมื่อวานนี่พอทำงานไปเทงานเงินออกมานี่ก็หยุดแหละ ชดเชย
สิมีชดเชย เงินออกทำงาน เดือนเลยบ่
สร้างเป็นเนาะเงินออกก็นับเดือนใหม่อีก นั่นแหละปะเดินก่อนเฮา สัญญาณไผวะ
เนี่ย
ตัวหายายแก้ว บอกเราเดินมาแรงเตรียมมา ไปเดินต่อเฮาโอ
เขาไป้เรียนได้สองคนนี่บ่นี่
มันยัง
คนติดตาม
ภาพบรรยากาศพี่น้องเอ้ยทำงานตอนแดดพากันไปกรอกอาหาร อาหารเหลือบ่พอ กระสอบอาหาร กรอกอาหารเด้อ FC เอ้ย เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ทุกคน คืนวิกใบนะ ฟ้าบิ๊กไบโอ้สุดยอด บิ๊กไบบิ๊กไบ ไปเลยโอ้โหทีมงานเฮา
บ่แม่ขี้เจ้าออกค่ะ
ห่วยมันออกรวดมันแตกนะฮะมันสอใส่หลายรอบเลย
น้ำกับข้างมันเนี่ย
ใส่ไล่หลายรอบเลยออกคือเก่า
โอ้
น้ำกระขังทำสีหอม ขากวเจ้า ปวดแขนให้
ตีนเป็นวัดมันตีนกระไร การหกหมูห้ากันกองมันไม่ได้
มันบ่มักดีนั่นแหละ เขาบังคับเอาจนได้ เขาสิเว้ากับ ตอนแรกก็ว่า สิว่าแล้ว คักกอกกอก มันเขาบ่ได้กอกน้ำเฮา นั่นเขาสิว่าบ่นเนาะเฮ็ดเวียกจะบ่นเด้อสู้ไปเรื่อยๆต้องบ่นดอก งานไม่เคยฆ่าคนเหรอ งานมีแต่จะทำให้คนรวย
เห็นไว้สักที
งานไม่เคยฆ่าคนงานจะทำให้คนรวย
ได้ทั้งหมด
พูดเล่นเด้อทุกคนเด้อถือสาหาความ เราจะมากรอกอาหารกันเนาะ นี่อาหารในไซโลจะย้ายไปเล่านั่นทุกคนเอ้ย โอเค
ไก่ตายกองอยู่ในได้เนี่ยไก่คัดตาย
เอาเล่มันขาดน้ำมาจ้าไก่ฮะ
ตายไปเลย
สร้างเป็น
ไก่ขึ้นเลย
เอาพวกคุณออแอกันทำไมอยู่ตรงนี้
แอแล้วเขามาเบิ่งไก่
โอ้
ไก่
ไก่
เอาเปิดดีๆตายจากโต
โอ้อยู่ไก่ใหญ่
ผมเป็นไก่เน่าบ่บ่มีนะบ่เคย เอาบ่เคยมีไก่เน่าดิ
ไก่เน่า
ลมพัดกล้องก่อน โอเคก็เด้อทุกคนเลยบ้านเนี่ยทำงานก่อนลุยบ้านเนี่ย โอเคบายพบกันใหม่คลิปหน้า